สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะกลับมาพบกับพวกเราอินทรีพาเที่ยวอีกแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เราเปลี่ยนสถานที่ใหม่เนาะแต่ว่ายังอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูลังกานะคะเป็นอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่นครพนม
ค่ะ
วันนี้เรามาที่ไหนคะหญิง
ใช่ วันนี้เรามาที่ถ้ำนาคีค่ะ
เฮ
นะคะ
้
วันนี้นะคะเราก็มากับ
พี่ศึกษาของเราเหมือนเดิมผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่อยู่กับเราตั้งแต่ถ้ำนาคานะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ศึกษาค่ะ วันนี้นะคะก็อยากจะถามคร่าวๆนะคะ ในส่วนของมีการค้นพบยังไงหรือเปิดแต่เมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะพี่
ถ้ำนาคีเพิ่งค้นพบ
ค่ะ
เพิ่งค้นพบค่ะ
ประมาณ 2 ปีนี่แหละครับหลังจากถ้ำนาคาแต่ก่อนมันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำตก
ค่ะ
ค่ะ
ที่นี่ก็จะมีน้ำตกอยู่ประมาณ10 ชั้น
ค่ะ
เอ๊ะทำไมเราเหลือกันอยู่แค่นี้คะวันนี้
เมื่อวานสมาชิกเยอะมากเลยค่ะก็เหน็ดเหนื่อยจากถ้ำนาคากัน
<laughs> ค่ะ
แต่ก็วันนี้ก็คิดว่าความสวยงามน่าจะไม่แพ้กันกับฝั่งของนาคานะคะ
ค่ะ
อ่า
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ
ค่
ครับผม
ไปเลยค่ะ
ะ
แต่ช่วงเนี้ยโควิดนักท่องเที่ยวน้อยหน่อย
ค่ะ แต่ก็เห็นยังมีพี่เขามานอนกันอยู่ข้างล่างนะคะ
ใช่ครับ ใช่เขามานอนเช้าเช้าเขาขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้น
อ๋อ
ครับ
เดินขึ้นเส้นทางนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ต้องขึ้นไปกี่ชั้นคะถึงจะเจอพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า
ก็ไปถึงชั้นที่สี่ก็จะขึ้นไปผานาคีเลย ใช้เวลาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นก็ประมาณ40
อ๋อ
นาที
คือเดินจากนี้ขึ้นไป40 นาที
ใช่ครับประมาณนี้แหละครับ
เหมือนอยู่ในล้อมรอบของดวงอาทิตย์อะ
เห็นไหม
เป็นมุมได้พอดี
แบบเป็น แล้วหนูต้องถ่ายยังไงให้เพื่อนคะถึงจะได้แบบนี้
นี่เขาเรียกว่าอะไรนะคะมอส
มอสมอส ไม่ใช่ปฏิภาณ
ว่าแล้วต้องมีมุกนี้ เรียกว่าน้ำตกผาสวรรค์นะคะ
มองลงไปเห็นใช่ไหมเหมือนงูไหม 99%ไม่รู้ว่าไผ่คือหญ้า
ค่ะ หนูก็ไม่รู้
ใช่ไหมนึกว่าเป็นไม้ต้น
ใช่
แต่มันเป็นตระกูลหญ้าครับไผ่ เนี่ยเราถึงทางเข้าแล้ว ทางใหม่ที่เราทำ ฝั่งถ้ำนาคาที่เราไปเมื่อวานเนี่ยยังไม่เห็นชัดแบบนี้นะ
ค่ะ
ยังไม่เห็นช้อนกันเหมือนเกล็ดปลาแบบนี้เลยแต่ว่าอันนี้ช้อนชัดมาก
ค่ะ
อันนี้มันจะชัดเห็นไหมมันจะช้อนกัน ข้างบนนี่ชัดกว่านี้เยอะ จะเห็นชัดๆ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกชั้นที่สี่แล้วโอ้น้ำจะตกลงมาจากนู่นเลยเป็นสายลงมาเลย ขึ้นไปตรงนี้ประมาณ100 เมตรก็ถึงเสียนที่9แล้วเสียนแรกที่เราจะเจอ มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบหายใจ เพราะว่าออกซิเจนมันจะน้อย
ค่ะ
งั้นเราต้องค่อยๆขึ้นไปแล้วก็พักบ่อยๆ มุมนี้ก็สวยนะครับมุมเนี้ย แต่ว่าต้องใช้กล้องเลนส์วายถ่ายมันจะได้เห็นทั้งหมด อันนี้เป็นเสียงที่1ครับ เป็นเสียงที่คนพบเสียงแรก พอจากเสียงที่1เราก็จะขึ้นถ้ำมาเนี่ย ก่อนจะขึ้นถ้ำก็จะเจอเสียงที่7ก่อน
ตอนนี้เราอยู่เสียงที่7แล้วเราก็กำลังจะเข้าถ้ำ
ใช่ครับขึ้นถ้ำแล้ว
เมื่อสักครู่ตอนที่เราเดินขึ้นมาจะมีเสียงที่9เสียงที่1แล้วก็เสียงที่7แล้วเราก็จะมาเจอทางขึ้นถ้ำซึ่งรู้สึกถึงความลึกลับเนาะ
ค่ะ ใช่ความ
ค่ะ
เย็นด้วยนะ
เย็น
ใช่เย็นตรงนี้จะเย็นทั้งวันเลยครับ
โอ้
คือไม่กำหนดว่าเป็นฤดูไหนมันจะเย็นแบบนี้ตลอด
ลักษณะหินก็มีความชัดเจนของรอยเกล็ดนะคะ
ใช่ ใช่สวยงามมาก
ชัดเจนมากๆเลยเป็นความ ธรรมชาติให้มาแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้พี่ศึกษาบอกว่าตรงเนี้ยค่ะเมื่อก่อนจะเป็นบันไดขึ้น
ค่ะ
ใช่ขึ้นตรงนี้ชันๆตรงนี้เลยครับ
โห
คือตรงนี้เลยนะคะเมื่อก่อนมา
ค่ะ
ตอนนี้เรายังแบบสะดวกแล้วนะคะ
ขึ้นยาก
เย็นเนาะพี่
ครับเย็น เรามาเนี่ยยังไม่โดนแดดเลยนะ ใช่ไหม <laughs> เส้นนี้มันร่มรื่นอยู่แล้ว
ตอนนี้เราถึงผานาคีนะคะที่
ใช่ครับจุดชมวิว
ค่ะ เป็นจุดชมวิวที่ทางพี่ศึกษาค่ะ ฝันเห็นนิมิตเห็นในฝันครั้งแรก
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะ ครั้งแรกเลย แล้วก็มาเปิดจุดนี้ให้นักท่องเที่ยวได้เดินขึ้นมานะคะ คือวิวสวยมาก
จุด
ค่ะ
แต่ก่อนมันจะเป็นอุโมงค์เข้าไปข้างในเลย ครับ
แสดงว่าแต่ก่อนเดินผ่านเข้าไป
เดินเข้าไปจะเป็นถ้ำลึกเข้าไปเลย
ตอนนี้พี่ศึกษาก็พาเราเดินมาถึงเสียนสุดท้าย
ครับ
ของวันนี้และของถ้ำนาคีเนาะอันนี้เป็นเสียนที่4ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ที่จริงอาจจะเป็นเสียสุดท้ายสำหรับที่เรากำหนดไว้
ค่ะ ค่ะ
ที่จริงมันอาจจะมีเยอะกว่านี้มุมมองของนักท่องเที่ยวนะครับตามเส้นทางอาจจะมีเสียอื่น
อ๋อค่ะ ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าตามที่หนูเดินไปเดินมาหนูก็ยังสังเกตว่าเอ้ยตรงนี้ก็เหมือนตรงนี้ก็เหมือนแล้วก็ธรรมชาติแบบโอ้ยวันนี้อากาศดีมากเลยพี่
ๆครับ ใช่ครับ
ค่ะ
มีฝนเล็กๆน้อยๆเหมือนโดนน้ำมนต์ <laughs> แล้วต่อไปเราก็จะเดินลง
<laughs> เดี๋ยวต่อ อ๋อต่อไปเราก็จะเดินลงอย่างเดียวแล้วนะคะใช้เวลาจากจุดนี้นานแค่ไหนคะพี่
ใช่ครับเดินลงครับใช่ ไปถึงที่จอดรถก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งไม่เกินนี้ครับ
ชั่วโมงหนึ่งไม่เกินนี้เราไปกันเลยค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พามาอยู่กันที่ทางขึ้นเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนาใช่ไหมคะหรืออีกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระธาตุภูลังกา
ใช่ใช่ครับ
คือทางขึ้นนี้จะเป็นบันไดล้วนๆเลยใช่ไหมคะ
เป็นบันไดปูน
เป็นบันไดปูน ประมาณระยะทางประมาณกี่กิโลคะขึ้นไปข้างบน
อืมไม่ถึง2 กิโลนะ
ไม่ถึง2กิโลแต่ใช้เวลาหน่อย
ตรงนี้ครับ ใช้เวลาแบบมันขึ้นชันด้วย
อ๋อทางชันด้วย
อาจ จะหนักนิดนึงครับผม
<laughs> ค่ะ เราจะมาเป็นผู้พิชิตใช่ไหมคะ 1,400 ขั้นเนาะค่ะเดี๋ยวเราจะไปกันเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับ
เราพร้อมกันแล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เริ่มหอบแล้ว
<laughs> อันนี้คือข้างบนที่เป็นเจดีย์สีทองนี้จะเป็น ที่บรรจุพระสารีริกธาตุพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะที่ได้ยินมา
ใช่ครับเป็นจุดสูงสุดของภูลังกาด้วย
อ๋อ จะมีชันกว่านี้อีกไหมคะ
มีชันกว่านี้อีก
โอ้ อะ ด้วยแรงศรัทธาค่ะ
<laughs> ประมาณเกือบ90 องศาก็มี
90 องศาเลยเหรอคะ
ใช่
ข้างบนนู้นสูงๆที่เราไป
ครับใช่
เมื่อวานนี้
ตรงนั้นก็คือขาใจขาดไง
อ๋อค่ะ
หน้าผาใจขาด
โอ้ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะคะ หลังจากที่เดินขึ้นมาได้นิดเดียวเอง
20%
20%
20% แล้ว
อันนี้คือที่ธรรมชาติที่ไว้ให้เรานั่งพักได้นะ โอ้ย
หัวใจเต้นแห้ง
หัวใจเต้นคอมจังหวะ ค่ะตรงนี้นะคะเราก็มาเลยครึ่งทางมาแล้วนิดนึง
ใช่ครับครึ่งทาง
นะคะ ก็เรากำลังจะไปต่อกันข้างบนนะคะไปถึงเจดีย์ค่ะ
เดินต่อ
ข้างบนนี้ก็มีหินที่เป็นลวดลายนะคะพี่ หนูมองเห็นเป็นเหมือนช้างน้อยเลยอะกำลังนอนหลับอยู่ อุ้ย พี่ถ้าลงกลางหัวเมื่อกี้นี่คือ
แป๊บนึงอ่ะ ลูกใหญ่ด้วย
ชันเนาะชันมาก
ครับตอนลง
ชันมากค่ะพี่ บันได90องศาระยะสั้นมา ทดสอบกำลังขากัน ขออนุญาตดื่มน้ำนะคะจากการที่เราผ่าน บันไดทางชัน90องศาขึ้นมา โอ้ยหัวใจเต้นคล่อมจังหวะค่ะพี่
ตรงนี้เขาเรียกประตูเมืองลับแล
ค่ะตรงนี้ก็ ประตูเมืองลับแลนะคะ ขึ้นมาได้สักประมาณ 60-70% นะคะ
ครับใช่
จะมาเจอประตูเมืองลับแล
เราก็ใกล้จะถึงข้างบนแล้วล่ะนิดเดียว
ซึ่งจะต่างกันกับทางถ้ำนาคากับนาคี
ใช่ต่างกันครับเพราะว่าตรงนี้นะมัน
ค่ะ
เคยมีครูบาอาจารย์เนี่ยเข้าไปได้ แต่
คือทะลุผ่านเหรอคะ
ใช่ครับมันเป็น
ลายคราบน้ำตรงกลางก็เหมือนคน
ใช่ไหม
ค่ะ โห
พออยู่ในกล้องเนี้ยชัดว่ามันคล้ายๆคนเหมือนทหารยืน
ใช่
ครับ
ประตูแนวนั้น
ไหมคะ
อ๋อก็มองเห็นอยู่
โอ้
ข้างหลังน่าจะเป็นปืนหรือไม่ก็มีดดาบ
โอ้
แล้วเดินไปอีกประมาณ50 เมตรก็จะเห็นอุโมงค์ถ้ำ เราต้องลอดอุโมงค์ถ้ำไปเดินผ่านไป
อ๋อ
มันจะเป็นทางน้ำตกที่ไหลลงมา
ค่ะโอ้ ไปค่ะยังมีอะไรให้ค้นหาอีกเยอะนะคะของที่นี่ สวยค่ะสวย เป็นลายหิน
ถึงอุโมงค์ถ้ำแล้ว
ถึงอุโมงค์ถ้ำ เราต้องเดินไปตรงไหนคะ
เดินไปนี่ครับ ถ้าเป็นหน้าฝนมันก็จะมีน้ำไหลผ่านลงมาตรงนี้มันมีผ้าม่านน้ำตก
แต่ว่าเวลาเราเดินไปจะเปียกไหมคะถ้า
ไม่เปียกน้ำก็จะไหลลอดพื้น
โอ้
คือน้ำตรงนี้จะไม่แรง
ค่ะ
ช่องน้ำ
อ๋อ
ไหลลงมา
นี่เป็นช่องข้างบนนี้เอง อยากมาเห็นตอนที่มีน้ำไหลลงมา
นะครับ
ตอนนี้นะคะเราใกล้จะถึงเจดีย์ กองข้าวสีบุญเนาของเราแล้วนะคะ หรือพระธาตุภูลังกานั่นเองนะคะ ใกล้จะถึงแล้วอีกนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ เดี๋ยวจะได้ไปสักการะกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราถือว่าอยู่จุดสูงสุดของยอดภูลังกาแล้วนะคะโอ้ตื่นเต้น ถึงจนได้นะคะด้วยความพยายามความศรัทธาของเรานะคะ ขึ้นมาสู่ตรงนี้นะคะ เจดีย์กองข้าวสีบุญเนานะคะเนี่ยนะคะ ก็ที่นี่นะคะมีประวัติความเป็นมาอย่างไงบ้างคะพี่
ประวัติก็คือ
ค่ะ
จะมีพระครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งท่านขึ้นมาปฏิบัติธรรมบนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คืออาจารย์พระอาจารย์สมชาย จากประวัติก็คือท่านมาบำเพ็ญภาวนาข้างบน
ค่ะ
เวลาท่านมาบำเพ็ญใช้เวลานาน ตอนที่ท่านมาภาวนาเนี่ยท่านเจอหิน
ค่ะ
ที่ผุดขึ้นมาจากใต้หินตรงเนี้ย
ค่ะ
เป็นสีดำๆท่านก็เก็บมารวมไว้
ค่ะ
แล้วท่านก็เอาหินมากองทับไว้
ค่ะ
แล้วท่านก็สร้างเจดีย์ตรงนี้ไว้ซึ่งท่านบอกว่าเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์
อืม
ท่านก็เลยทำเจดีย์ครอบไว้อ้อมตรงนี้
อ๋อค่ะ
ซึ่ง ใช้เวลาสร้างเจดีย์ตรงนี้ ประมาณ59วัน
59 วัน
ใช่ซึ่งถือว่าเร็วมากก็มีศรัทธาญาติโยมข้างล่างตรงบ้านดงชมพูมาช่วยกันเพราะเจดีย์ตรงนี้ใหญ่มากนะเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ10
ค่ะ ใช่ค่ะ
เมตรได้
โอ
นะค้รับถือว่าใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะพวกเรานะคะทีมงานปูนอินทรีนะคะรายการอินทรีพาเที่ยวของเรานะคะต้องขอขอบคุณนะคะอุทยานแห่งชาติภูลังกานครพนมบึงกาฬนะคะรวมไปถึงสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์10นะคะที่เปิดให้เราเข้ามาเที่ยวชมอุทยานแห่งนี้นะคะได้มาศึกษาเส้นทางธรรมชาติแล้วก็ได้มาสักการะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะแล้วก็อย่างยิ่งนะคะต้องขอขอบคุณนะคะพี่ศึกษานะคะ
นะคะ
หัวหน้าฝ่ายนันทนาการและการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูลังกาของเราที่มาให้ความรู้กับเรานะคะ แล้วก็ดูแลเราตลอดทริปนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้ำนาคานาคี แล้วก็จุดสุดท้ายนี้นะคะ พระธาตุภูลังกาต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะพี่ค่ะขอบคุณมากๆนะคะค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับยินดี ครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับพรุ่งนี้นะคะ เรายังจะพากันไปต่อนะคะ ที่ศาลเจ้าปู่อือลือนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดอีกสถานที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าวันพรุ่งนี้เราจะไม่มีพี่ศึกษาไปด้วยแล้วนะคะ เราจะไปกันเอง เดี๋ยวเราจะพาไปดูความศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นกันในวันพรุ่งนี้ต่อค่ะ อินทรีพาเที่ยวสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตามที่เราได้นัดหมายกันไว้นะคะ เราจะพาทุกท่านมาที่ศาลเจ้าปู่อือลือนะคะอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ท่าเรือนะคะ ท่าเรือช่างน้อยหลังจากที่เราไปสายมูกันมาแล้วที่ศาลเจ้าปู่อือลือนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะลงเรือ อีกจุดหนึ่งที่ต้องมาเช็คอินนะคะ คือห้ามพลาดเลยก็คือเกาะดอนโพนะคะ ซึ่งตรงนี้ในตำนานนะคะเขามีตำนานบอกว่าเป็นวังของพญานาคราชนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงปู่อือลือนะคะ อาศัยอยู่ เดี๋ยวเราจะไปลงเรือกันเลยค่ะ เพื่อนไปกันหมดแล้วค่ะเนี่ยขึ้นเรือคนสุดท้ายจะตกเรือไหมคะเนี่ย ตอนนี้นะคะพวกเราก็ลงเรือกันแล้วนะคะ จะเดินทางไปที่เกาะดอนโพ จากที่นี่ก็ใช้เวลาประมาณ 30 นาที ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะ เกาะดอนโพนะคะ ที่ เป็นตำนานนะคะ เป็นที่มาของรักสลายระหว่างนาคราชกับมนุษย์นะคะ จนทำให้เกิดสถานที่แห่งนี้บึงโขงหลงขึ้นมานะคะ เพราะว่าการโกรธของพญานาคราชซึ่งเป็นบิดาของพระธิดานะคะ ความรัก3 ปีนะคะ ต้องมาจบลงเพียงเพราะมนกลายร่างจากพญานาคราชเป็นมนุษย์นะคะ แล้วก็ถึงข้างในกันแล้วนะคะแล้วเราไปจุดธูปกันค่ะ หลังจากที่เราไหว้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาของไปถวายกันนะคะ ก็คือเราต้องเปิดฝาขวดนะคะ แล้วก็วางบริเวณที่เราอยากจะถวายนะคะ บริเวณนี้ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทริปอินทรีพาเที่ยวรอบนี้เราพาเที่ยวกันแบบจุกๆ จัดเต็มเลยนะคะ กับสถานที่ยอดฮิตของจังหวัดบึงกาฬและก็นครพนมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้ำนาคาถ้ำนาคีนะคะ พระธาตุภูลังกาที่เราไปกันมานะคะ รวมถึงจุดเช็คอินสุดท้ายนี้ก็คือเกาะดอนโพนะคะ แต่อยากจะแอบกระซิบนะคะ ว่าพิธีกร2คนของเราหายไปแล้วนะคะ ตอนนี้ที่สลบสลายไปแล้วจากการขึ้นถ้ำนาคีนาคานะคะ จริงๆจะบอกว่าที่นี่นะคะเป็นที่ที่สุดแสนจะประทับใจมากๆเลยนะคะ จากการที่เราได้ขึ้นไปท่องเที่ยวอุทยานแห่งธรรมชาตินะคะ แล้วก็ได้ไปสักการะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ ได้ขอพรกันมาแบบจุกๆ แล้วก็เอาพรมาให้ทุกท่านที่กำลังดูอยู่ด้วยเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่ชอบท่องเที่ยวแนวนี้นะคะ เรียนเชิญนะคะมากันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมศึกษาเส้นทางการเดินทางนะคะ แล้วก็รวมถึงจองคิวด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามพวกเราในเพจ อินทรีกรุ๊ปนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปเที่ยวสนุกๆพาพวกท่านเที่ยวกันอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย